การทำนุบำรุงประเทศชาตินั้นมิใช่เป็นหน้าที่ของผู้หนึ่งผู้ใดโดยเฉพาะ หากเป็นภาระความรับผิดชอบของคนไทยทุกคน ที่จะต้องขวนขวายกระทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด เพื่อธำรงรักษาและพัฒนาชาติบ้านเมือง ให้เจริญมั่นคงและผาสุกร่มเย็น
สวัสดีครับกับผมชื่อนายกฤษณะม่วงทอง ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน บ้านเด่นหมู่ที่2 ตำบลบ้านแม อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ขอนำเสนอผลการปฏิบัติหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อขอรับรางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม ประจำปีพุทธศักราช 2569 ดังนี้ครับ
ผลการปฏิบัติงานของผู้ใหญ่บ้าน เพื่อเสนอขอรับรางวัลผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม ประจำปี 2569 ข้าพเจ้า นายกฤษณะม่วงทอง ผู้ใหญ่บ้าน บ้านเด่น หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านแม อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ 1. คุณลักษณะเฉพาะของบุคคล ด้านบุคลิกลักษณะ ข้าพเจ้าได้ประพฤติตนเป็นคนดี มีคุณธรรมจริยธรรม โดยยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม และความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ และการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะหน้าที่ที่ได้มอบหมายด้านการเป็นผู้แทนในอำเภอ เช่น ในการชี้แนวเขตที่ดิน ทั้งในเขตหมู่บ้านและหมู่บ้านใกล้เคียง การไกล่เกลี่ยข้อพิพาท รับเรื่องร้องทุกข์ รวมถึงมีการประชุมชี้แจงงบประมาณที่ได้รับ และชี้แจงรายละเอียดโครงการต่างๆ ต่อที่ประชุมคณะกรรมการหมู่บ้านทุกครั้ง มีภาวะผู้นำแบบประชาธิปไตย เมื่อมีปัญหาความขัดแย้ง ได้ใช้หลักการทำงานแบบประนีประนอม ตามแบบหมู่บ้านรักษาศีล มีทักษะ ความรู้ ความเข้าใจในบทบาทอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย และระเบียบวิธีปฏิบัติของทางราชการ โดยผ่านเข้าร่วมอบรมหลักสูตรกำนันผู้ใหญ่บ้าน รุ่นที่ 5/2566 เข้าร่วมการอบรมกฎหมายสำหรับประชาชน และโครงการพัฒนาศักยภาพกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอสันป่าตอง มีวิสัยทัศน์ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และศึกษาเทคโนโลยีใหม่ๆ อยู่เสมอ เพื่อนำความรู้มาใช้วางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ เช่น การลงทะเบียนออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันคนละครึ่ง โครงการเปลี่ยนเค้กวันเกิดเป็นแพมเพิร์สให้ผู้ด้อยโอกาส เพื่อตอบแทนสังคม และโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชนบ้านเด่น ด้านการส่งเสริมความสามัคคี ปรองดองสมานฉันท์และการบริหารจัดการความขัดแย้งภายในพื้นที่ จนเกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม ด้านประวัติการถูกลงโทษตามมาตรการควบคุม และกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ข้าพเจ้าไม่เคยมีประวัติการถูกลงโทษ ตามมาตรการควบคุม และกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน นอกจากนี้ยังมีผลงานเป็นที่ประจักษ์และเป็นที่ยอมรับจากผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน และพี่น้องประชาชนทั่วไปทั้งในหมู่บ้าน และบุคคลภายนอก 2. ผลการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้าน ด้านการพัฒนาหมู่บ้าน ข้าพเจ้าได้ใช้หลักการครองตน เป็นนกลไกในการบริหารพัฒนาหมู่บ้าน ผ่านคณะกรรมการหมู่บ้าน อาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง ในการช่วยการแก้ปัญหาและพัฒนา โดยจัดประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน และการประชุมหมู่บ้านอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง มีการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน โดยผ่านการประชาคมของคนในหมู่บ้าน ประสานจัดทำโครงการเกี่ยวกับการพัฒนาหมู่บ้าน ร่วมกับภาคีเครือข่าย ได้แก่โครงการชุมชนเข้มแข็ง เอาชนะยาเสพติด สู่สังคมที่ยั่งยืน โครงการพัฒนาระบบสุขาภิบาลชุมชน โครงการส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ โครงการสืบสานประเพณียี่เป็ง และโครงการติดตั้งระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิด มีการจัดเก็บและจัดทำข้อมูลพื้นฐานต่างๆ ของหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ โดยนำโปรแกรม Microsoft Office พัฒนาและส่งเสริมการประกอบอาชีพหลักและอาชีพเสริม ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดทำโครงการ บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง จัดทำแหล่งเรียนรู้เกษตรและอาหารปลอดภัย เลี้ยงปลา และมีการสร้างกลุ่มวิสาหกิจชุมชน บูรณาการกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน เป็นเครื่องมือเพื่อใช้ในระบบเศรษฐกิจแบบพึ่งตนเอง มีการจัดระบบการจัดการงานธุรการ การรับจ่ายและเก็บรักษาเงินและทรัพย์สินของหมู่บ้าน สนับสนุนและส่งเสริมการอนุรักษ์ และรักษาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม มีการบริหารจัดการขยะในพื้นที่ได้ถูกสุขลักษณะและเหมาะสม จัดหมู่บ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม ผ่านโครงการหน้าบ้านน่ามอง ด้านการรักษาความสงบเรียบร้อย ความมั่นคง มีการตรวจตรารักษาความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้านอยู่เป็นประจำ และมีการบูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เช่นอุทกภัย ในเวลากลางคืนช่วงฤดูน้ำหลาก มีระบบการคุ้มครองดูแลรักษาทรัพย์สิน โดยใช้ระบบ CCTV จัดให้มีแสงไฟส่องสว่างในเวลากลางคืนในสถานที่สาธารณะ มีการดำเนินงานตามนโยบาย ปฏิบัติการรีเอ็กซเรย์ค้นหาผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด และผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่หมู่บ้าน ผลการดำเนินงานดังกล่าวทำให้บ้านเด่นได้เป็นหมู่บ้านปลอดยาเสพติด หมู่บ้านสีขาว ส่งเสริมให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎหมาย เช่น โครงการการขับขี่ปลอดภัย ถูกวินัยจราจร มีระบบแผน เฝ้าระวัง ป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัย หรือเหตุฉุกเฉินของหมู่บ้าน จัดตั้งชุดปฏิบัติการประจำตำบล หมู่บ้าน ที่มีความพร้อมในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ หรืออุบัติเหตุ ตลอดจนมีเครือข่ายในการสืบหาและรายงานข่าวได้อย่างรวดเร็ว เป็นผู้นำและสร้างเครือข่ายในการให้ความรู้ประชาธิปไตย และการเลือกตั้งในพื้นที่ รับแจ้งเหตุหรือเรื่องร้องเรียนต่างๆ จากประชาชน หลังจากนั้นหาวิธีการในการแก้ไขอย่างโปร่งใสและยุติธรรม รายงานเหตุการณ์ไม่ปกติที่เกิดขึ้นให้ทางราชการทราบ ผ่านระบบ Line Application Facebook และทางโทรศัพท์ ด้านการดูแลช่วยเหลือประชาชนและประสานงานส่วนราชการ ให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือและดูแลประชาชนในหมู่บ้าน โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง เช่นเด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส ประสานความช่วยเหลือแก่ประชาชนจากหน่วยงานรัฐ หรือหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพของประชาชนทุกช่วงวัยนำข้อราชการ ประกาศ ระเบียบ กฎหมาย และนโยบายของรัฐ ด้านรัฐพิธี สังคม สาธารณประโยชน์ ปลูกฝังและส่งเสริมค่านิยมในการรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ผ่านการเข้าร่วมและจัดกิจกรรมรัฐพิธีสำคัญ และร่วมขยายผลการดำเนินงานตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่หมู่บ้าน และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ประเพณี โบราณสถาน โบราณวัตถุ ภูมิปัญญาชาวบ้าน และภูมิปัญญาท้องถิ่นประจำหมู่บ้าน ด้านอื่น ๆ ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นผู้ช่วยนายอำเภอ เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้าน และขับเคลื่อนนโยบายรัฐในหมู่บ้าน 3. ผลการปฏิบัติงาน ตามนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และกรมการปกครอง ด้านการดำเนินกิจกรรมตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน ผลการดำเนินกิจกรรมก่อให้เกิดการรวมพลังจิตอาสาในพื้นที่หมู่บ้าน ด้านการส่งเสริมและแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ พัฒนาและส่งเสริมการประกอบอาชีพ เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ประชาชน มุ่งเน้นการสร้างความเข้มแข็งจากภายใน ผ่านการส่งเสริมอาชีพ การรวมกลุ่ม และการพึ่งพาตนเอง ด้านการกำกับดูแลการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างจริงจัง และป้องกันปัญหาทุจริตในพื้นที่ โดยมีการนำเยาวชนในหมู่บ้าน เข้ารับการอบรมโครงการรู้เท่าทันภัยจากสื่อออนไลน์ ด้านการแก้ไขและบรรเทาปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ เช่น การแก้ปัญหามลพิษทางอากาศ การแก้ปัญหาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำในพื้นที่ ลำไย การแก้ปัญหาปัญหาน้ำท่วมจากการได้รับผลกระทบ โดยใช้เครื่องสูบน้ำเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ ด้านการส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด สร้างวิถีเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีการดำเนินการส่งเสริมพลังงานสะอาด เช่น บ้านเด่นมีน้ำบาดาลพลังงานแสงอาทิตย์ใช้กับการเกษตร 4. ผลการปฏิบัติงาน ตามนโยบายของจังหวัด อำเภอ ด้านเศรษฐกิจ ข้าพเจ้าน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน เน้นการพึ่งพาตนเอง การใช้ทรัพยากรในท้องถิ่นอย่างคุ้มค่า และการพัฒนาอย่างค่อยเป็นค่อยไป ตามศักยภาพของชุมชน ส่งผลให้กลุ่มอนุรักษ์สมุนไพรบ้านเด่น ได้รับการยกย่องด้วยรางวัล ครูภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านการแพทย์แผนไทย จากสภาวัฒนธรรมอำเภอสันป่าตอง ด้านสังคม ศูนย์ดิจิทัลชุมชนบ้านเด่น ได้รับโครงการ ศูนย์ดิจิทัลชุมชน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้การสื่อสารยุคใหม่ที่ไร้พรมแดน ด้านสาธารณสุข อำเภอสันป่าตอง ได้เป็นอำเภอนำร่องของจังหวัดเชียงใหม่ ในการดำเนินงานเชิงรุก ด้านสาธารณสุข ผ่านโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุก เพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนด เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา สามารถบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน และขับเคลื่อนงานสาธารณสุขเชิงป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ นำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตของมารดา ทารก และชุมชนอย่างยั่งยืน 5. ผลงานดีเด่นเป็นพิเศษอื่น ๆ ด้านผลงานด้านสังคม มีการริเริ่มแนวคิดสร้างสรรค์ด้านการช่วยเหลือสังคม ภายใต้สโลแกน เปลี่ยนเค้กวันเกิดเป็นแพมเพิร์สให้ผู้ด้อยโอกาส เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้าน โดยเฉพาะเจ้าของวันเกิด ร่วมกันทำความดี และแบ่งปันให้กับผู้ด้อยโอกาสในชุมชน ผลงานด้านสาธารณสุข มีการรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกของผู้ใหญ่บ้าน สะท้อนถึงความเป็นผู้นำด้านสาธารณสุขชุมชนที่มีความเข้มแข็ง ส่งผลให้หมู่บ้านได้รับการยกย่อง และมอบรางวัลด้านการรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออก ติดต่อกัน 2 ปีซ้อน นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้ตัวแทนอสมบ้านเด่น เข้าร่วมการประกวดผลิตสื่อวิดีโอสั้น ภายใต้หัวข้อ ไม่สูบบุหรี่ ป้องกันมะเร็งปอด ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านท่าโป่ง และเทศบาลตำบลบ้านแม จนประสบความสำเร็จและได้รับรางวัล ด้านผลงานการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาดำเนินการในพื้นที่ โดยยึดหลักความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกัน ควบคู่กับการใช้ความรู้และคุณธรรม เป็นฐานในการดำเนินงาน ผลงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ธุรกิจสีเทา ผู้มีอิทธิพล แรงงานต่างด้าว ค้ามนุษย์ ชายแดน บุกรุกที่สาธารณประโยชน์ มีการจัดโครงการ รู้ทันภัยจากสื่อออนไลน์ เพื่อและดำเนินงานตามนโยบาย ปฏิบัติการ Re-X-ray ในหมู่บ้านได้ครบ 100%
ทุกท่านคงได้เห็นผลการปฏิบัติหน้าที่ของกระผมแล้ว ทุกงานทุกกิจกรรม ที่กระผมได้ทำตลอดระยะเวลาการเป็นผู้นำชุมชนล้วนแล้วแต่เกิดจากความจริงจังตั้งใจทำทุกอย่างเพื่อพ่อแม่พี่น้องบ้านเด่น และให้หมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้านที่มีการพัฒนา มีศักยภาพเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายกระผมขอขอบคุณคณะกรรมการหมู่บ้าน และชาวบ้านทุกคนที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันในการพัฒนาหมู่บ้านของเรา ตามที่กระผมได้ตั้งใจไว้ ทุกกิจกรรมจะสำเร็จไม่ได้ หากไม่ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทุกหน่วยงาน และที่ขาดไม่ได้คือ ขอบคุณครอบครัวของกระผม ที่ส่งเสริม สนับสนุน ในการปฏิบัติหน้าที่ผู้ใหญ่บ้าน ดังนั้นทุกความภาคภูมิใจล้วนแล้วแต่เป็นของคนในชุมชนบ้านเด่นทุกคน ขอขอบคุณครับ